ครับ
ค่ะมาเอาใจอาร์มี่กันบ้างนะคะสำหรับหนุ่มจีมินค่ะกับผลงานเพลง With You ค่ะก็ขึ้นอันดับ1ชาร์ต iTunes ใน 118 ประเทศเลยค่ะ With You นะคะเพลงประกอบซีรีส์เรื่องดัง Our Blues ค่ะที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ซึ่งเป็นผลงานการทำเพลงร่วมกันระหว่างจีมินแห่งวง BTS และฮาซองอุนค่ะโดยตั้งแต่เพลง With You นะคะเปิดตัวในวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาเพลงนี้ก็สร้างสถิติบนชาร์ตเพลงฮิตมากมายค่ะจนล่าสุดก็สามารถสร้างสถิติได้ในระดับปรากฏการณ์เลยทีเดียวค่ะ ทาง GQ Korea ได้รายงานข่าวว่าเพลง With You ค่ะสามารถเบียดเพลง Dynamite ของวง BTS ด้วยการเป็นเพลงที่ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ได้มากกว่า100 ประเทศได้เร็วที่สุดโดยใช้ระยะเวลาเพียง 5 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะโดยเพลง With You ค่ะขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ได้ในประเทศที่มีอุตสาหกรรมดนตรีที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆอย่างสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรแคนาดาออสเตรเลียฝรั่งเศสและเยอรมันได้สำเร็จอีกด้วยค่ะ และหลังจากที่เพลง With You นะคะถูกปล่อยออกมาเป็นเวลา 2 สัปดาห์เพลงนี้ก็สามารถขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงฮิตทั่วโลกได้ถึง 118 ประเทศค่ะส่งผลให้จีมินนะคะเป็นศิลปินเดี่ยวเพียงคนเดียวในเวลานี้ที่มีเพลงขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ทั่วโลกมากกว่า 118 ประเทศส่วนเพลงประกอบ Our Blues ค่ะเพลงนี้ก็ยังสร้างสถิติได้อีกหลายอย่างรวมถึงการเป็นเพลงประกอบซีรีส์เกาหลีที่ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ของสหราชอาณาจักรได้เร็วที่สุดและรั้งอันดับหนึ่งบนชาร์ตได้นานกว่า 28 ชั่วโมง 13 นาทีซึ่งทำให้เพลงนี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์เกาหลีที่รั้งอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ของสหราชอาณาจักรได้นานที่สุดด้วยค่ะ โอ้โหพลังอาร์มี่นะคะด้วยเพลงที่เพราะด้วยซีรีส์ก็ดังด้วยค่ะทำให้แบบว่าโอติดชาร์ตนานเลยก็ยินดีด้วยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ นะครับโดยตัวศิลปินเองก็ได้รับความนิยมทั่วโลกนะ
ใช่ค่ะพี่กรีด
โอ้ตอกย้ำความสำเร็จจริงๆนะครับ
ค่ะ